ค่ะ สวัสดีค่ะ หวยนานามาแล้วนะคะ นานแล้วที่นานาไม่ได้ลงยี่กีเนาะ อันนี้ยี่กี 3 ตัวตรงโต๊ดนะคะ 10 รอบ เข้า 3 รอบนะคะ แถมยัง ลงทุนน้อยกว่าเดิมนะคะ ใครสนใจก็อย่าลืมเข้ามาดูนานา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ นานาจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ทุกวันนี้นานาก็ไม่ได้หยุดนะคะ เพียงแค่ว่าหยุดยี่กีไปพักหนึ่ง <laughs> ก็ไม่พักหนึ่งนะคะ เป็นเดือนหลายเดือนเลยเนาะ ก็ ลงแต่ฮานอยลาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนหวยหุ้นหวยอะไรนานาก็จะมีห้องของนานาอยู่นะคะ ใครสนใจก็ อย่าลืมเข้าไปทักทายใน ID Line นะคะของนานานะ จะเป็น 312521 แล้วก็ตัว A เล็กนะคะ ID Line ก็จะเจอ หน้างามๆเนาะ <laughs> หน้างามๆของแอดนานานะคะ ก็ เอาเป็นว่าเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวจะเสียเวลามาก ขอเนื้อๆเลยแล้วกัน เพราะว่าวันนี้ก็ดึกแล้ว วันนี้ไม่ได้ไปทำงานนะคะ บังเอิญ หยุดพักผ่อนเนาะ เหนื่อยหลายวันหลายคืนแล้ว อันนี้ 3 ตัวตรงโต๊ดนะคะ อันนี้จะเป็นแนวทางของ Lotto VIP นะคะ แต่ของนานาจะ เรียกว่าอะไรอะ เป็นแนวทางเนาะ เป็นแนวทางได้ทุก เว็บนะคะทุกเว็บจะคิดเหมือนกันนะคะ วิธีการคิดจะเหมือนกันเนาะ อันนี้วิธีการคิดแบบง่ายๆ แบบ 3 ตัวตรงโต๊ด เราจะ แทงทิ้งไว้แล้วก็ไปไหนต่อไหนไปทำกับข้าวไปตลาดไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วค่อยกลับมาดูผลก็ได้ว่าที่เราแทงไปมันเข้าหรือเปล่านะคะ เพราะว่าคำนวณ 1 ครั้งเราเล่นได้ 10 รอบนะคะ มาดูเลยดีกว่าเนาะ ก็อันนี้ตัวอย่างจะเป็นรอบที่ 31 นะคะ รอบที่ 31 ถึงรอบที่ 40 เราจะใช้รอบที่ 31 ในการคำนวณ เพราะฉะนั้น ที่เหลือ 9 รอบนี้เราแทงของเราเองนะคะ ก็เมื่อกี้บอกผิดไปว่าแทงได้ 10 รอบเนาะ ก็ 10 รอบก็ตัว <laughs> รวมตัวที่เราคิดคำนวณเนาะ กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ อันนี้ถ่ายตอนกลางคืนเนาะ อาจจะมีเงานิดนึง ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะคะ เพราะว่านานาสะดวกตอนนี้เนาะ ส่วนใหญ่ก็ทำงานนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เราจะใช้ 3 ตัวบนนี้ลบ 2 ตัวล่าง อันนี้นะคะคือวิธีการทำเนาะ 2 ตัวบนลบ 2 ตัวล่าง ได้เท่ากับ 116 นะคะ 160 ลบ 44 เท่ากับ 116 ลบ 8 ถามว่า 8 นี้มาจากไหน 8 นี้ก็เอามาจาก2ตัวล่างบวกกัน 4 บวก 4 เท่ากับ 8 ทันไหมคะ ใครไม่ทันดูย้อนหลังได้นะคะ ก็เป็น 116 ลบ 8 เท่ากับ 108 นะคะ 108 บวกลบ 3 แต้ม ด้านซ้ายจะเป็นลบนะคะ ด้านขวาจะเป็นบวก ปกติของนานาจะบวกลบ5แต้ม แต่ว่าสูตรนี้ ง่ายมากนะคะ แค่3แต้มไม่ต้องคิดยากให้มากมาย แล้วก็ลดต้นทุนของเราด้วยค่ะ ก็ ลบทีละ1นะคะ ด้านซ้ายจาก108ก็จะเหลือ107 106 105จาก108บวกไป3แต้มก็จะเป็น109 110 111นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็มาดูซิว่า7หางนี้เราจะไปแทงทั้งหมด9รอบ แต่ละรอบเราต้องแทงให้ครบนะคะ ตัวละ1บาทเราก็ได้กำไรเยอะแล้วเนาะ ก็จะเป็น ที่เข้าจะมี105 106 109นะคะ ที่นานาวงไว้นี่นะคะ นี่นะคะ3หางนะคะที่เข้า ก็ใน10รอบนี้เข้า3หาง 3หางลอตโต้ VIP ให้850ก็850คูณ3นะคะ ก็จะเท่ากับ 2-3 พันไปแล้วเนาะ โอ้วันหนึ่งเล่นได้แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ ไม่ต้องโลภอะไรมากมายเนาะ แต่อันนี้จะเป็นแนวทางได้ทุกเว็บนะคะ บางเว็บก็จะจ่าย900บางเว็บก็จ่ายเป็นพันนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ใครชอบเว็บไหนสมัครเว็บไหนนะคะ แต่ ก็เป็นแนวทางได้ทุกเว็บนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ไม่ยากเนาะแล้วเดี๋ยวจบคลิปนี้เดี๋ยวนานาจะให้รูท2ตัวบน2ตัวล่าง เมื่อสักพักให้สูงต่ำไปนะคะ สูงต่ำใครไม่เคยเล่นก็เข้าไปศึกษาดูได้นะคะ ไม่เข้าใจอะไรตรงไหนก็ถามนานามาได้หรือว่า เข้าไปใน ID Line ของนานานะคะ เราจะได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นเนาะ แต่ว่าอาจจะตอบช้าหน่อย เพราะว่าบางทีนานาทำงานเนาะ อาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะคะ ก็ถ้าเจอแล้วก็จะพยายามตอบให้เร็วที่สุดเนาะ ก็จะได้ มีรายได้กันเพิ่มขึ้นได้ค่ากับข้าวค่าขนมนมเนยนะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นานาด้วยนะคะ นานาจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ อีกอย่างนะคะ รัฐบาลลงให้แล้วนะคะ ไม่รู้ว่าบอกไปแล้วหรือยัง งวดที่แล้วก็เข้านะคะ เข้า2-3งวดติดแล้ว ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้นานาด้วยนะคะ เดี๋ยวต่อไปจะมาดูรูท2ตัวบน2ตัวล่างแบบไม่ต้องคิดคำนวณนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ